เอาไปก่อนเลย เห็นไหม หางเดียว4 4 4 4หนูชอบ แต่รู้จักมาถูกหวยกับทุกงวดสาธุด้วยค่ะนะคะมาค่ะว่างวดนี้แต่สุดหนอเราเป็นคนมั่นอยู่แล้วเราเป็นคนมั่นอยู่แล้ว
มัน
บูชาปู่มา ถูก796ใบครับพี่สมคิด
ไม่แบ่งเลย
ไม่แบ่งเลยอะ ขอข้าวหมูกระทะ10 บาทได้ไหมอะรวมๆกันขอคน10 บาทได้ไหมอะ เดี๋ยวตัดเอาไปได้อีก
เดี๋ยวจะตัดไปด่า
อุ๊ยขอทานแล้วหนึ่งอะไรเงี้ย ขอบคุณนะคะวันนี้สดใสสดใส ช่วยเอาแอร์ขึ้นได้ไหมคะแล้วกวนอย่าเอามันลงมาได้ไหม
ก็คิดว่านั่งกอดอกทำไม
ไม่มีใคร บนโลกใบนี้เกิดมาแล้วไม่โดนด่าแต่หนึ่งอะโดนด่าหนึ่งต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนนะว่าเราผิดจริงๆเราก็ต้องโดนนะคะเราทำไม่ใช่ผิดจริงๆเราทำไม่ถูกใจเขาจริงๆเราก็ต้องโดนเราทำให้คนเสียผลประโยชน์จริงๆเราก็ต้องโดนอันนี้หนึ่งก็เข้าใจแต่หนึ่งก็อยากจะบอกว่าหลายๆคนมีคนทักมาหาหนึ่งว่าหนูเจอดราม่าหนูเจอด่าหนูเจอประจานหนูเจอว่าหนึ่งขอพูดคำหนึ่งนะหนึ่งผ่านมาหมดเลยหนึ่งผ่านมาหมดโดนด่าโดนประจานโดนว่าในเฟซอะไรเงี้ยหนึ่งโดนมาหมดแล้วนะคะแต่ถามว่าผ่านมาได้ยังไง ทุกอย่างหนึ่งมองว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำลังใจ พี่มีนสวัสดีค่ะลาวปัง3ตัว ข้ามไปไหนลูก
หาอยากหาให้เยอะอยู่
อะไร
อยู่น้ำมันนี่
หุ้นปังทั้งวันเลยยินดีด้วยนะคะ งวดเนี้ย ถ้าถามถึงความมั่นใจอ่ะ ก็ขอบอกเลยว่ามั่นใจ ได้ก่อนแน่นอนค่ะพี่สุรัตยานะคะได้ก่อนแน่นอนนะคะ
เสียง
ถูกน้อยถูกหวยบ่อยก็โอเคแค่10 งวดค่ะฮะ
หืม
ขิงแหละดูออก
อืม เก่ง
ขิงเก่ง ถูกติดต่อกัน4 งวดยินดีด้วยค่ะ คือ รู้สึกน้อยไหมรู้สึกน้อยรู้สึกเสียใจที่ตัวเองต้องถูกจับตามองต้องถูกจับผิดต้องถูก สวัสดีค่ะแม่หนึ่งถูกลอตเตอรี่79 ใบแปะค่าบูชาปู่ปังมากแม่โอ้ยสาธุขอบคุณกระปุกงวดหน้าขอแบบ รางวัลที่1ได้ไหมคะรางวัลที่1อะไรอย่างเงี้ยรางวัลใหญ่ๆได้ไหมรางวัลที่2อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมขอแบบรางวัลใหญ่ๆเลย ก็ กำลังใจหนึ่งมันดีมากมันล้นหลามมากมากๆจนเราแบบ ทวนหินอีกรอบได้เลยค่ะมันล้นหลามมากจนทำให้เราผ่านเรื่องราวแย่ๆไปได้หลายคนก็ทักมาหาขอคำปรึกษาคนที่เขามีดราม่าโดนดราม่าโดนด่าโดนว่าเขาก็ทักมาปรึกษาทักมาคุยกับเรามีไหมมีเยอะมากเลยค่ะ แต่หนึ่งบอกก่อนนะ สิ่งของพวกเนี้ย กินไม่เห็นอ้วนเลยค่ะจริงพี่สืบศักดิ์พูดจริงหนูกินยังไงหนูก็ไม่อ้วนอ่ะหนูต้องกินยาเอาต้องกินยาช่วยเอา จะบอกว่า ชื่อเสียง เงินทอง กระแสอะไรก็ตามจะอยู่กับเราได้มาก นาน น้อยเยอะหรืออะไรยังไงอ่ะ อยู่ที่ตัวเราเป็นคนกำหนดเลย อย่างหนึ่งเนี่ย หนึ่งก็มองว่า หนึ่งไม่ได้ยึดติดกับคนดูแบบว่าฉันจะต้องคนดูแสนตลอดนะมันไม่ขนาดนั้นสวัสดีแม่ก้อยค่ะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ หนึ่งก็ต้องมองว่า หากชีวิตหนึ่งอะตั้งความหวังไว้กับคนดูแสน200,000 300,000 400,000 500,000เยอะสุดที่เคยคนดูก็คือ 543,000 คน เยอะที่สุดนะคะคนดู 543,000 คน ถามว่าเราจะเอาแบบนี้ในทุกๆวันมันเป็นไปไม่ได้ ถามว่าพอใจไหมพอใจมากทุกวันนี้คนดูจะเหลือ1,000จะเหลือหลักร้อยหนึ่งก็ยังไลฟ์เพราะมัน happy ไปแล้วมัน นิทานเรื่องนี้มันสอนหนึ่งว่าเราต้องไม่ล้ำเส้น ขอบคุณพี่น้องทีนะคะขอบคุณนะคะ คุณทรีหรือคุณตรีไม่รู้นะอ่านชื่อผิด ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าต้องแจ้งก่อนว่าเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วหนึ่งตลอดแต่รู้จักหนึ่งมาบูชาเครื่องรางถูกหวยทุกเรื่องจริงปังครบทุกอย่างจริงสถาพารวยรักพี่อีทมากค่ะ พี่อีทอยู่กับน้องตลอดและหลายคนก็อยู่กับหนึ่งแบบในทุกช่วงเวลาเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณจันเจ้าคุณจันเจ้ามาแล้วคุณจันเจ้ามาแล้ว คนเก่าๆก็จะเริ่มเข้ามาเม้ามอย108กัน ใช่โอ้ยอยากอ้วนนะอยากอ้วนนะมีเฟซปลอมทักมาให้โอนเงินระวังกันด้วยนะคะระวังนะคะหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะใครทักหาลูกค้า คือมิจฉาชีพนะงวดหน้าหนึ่งชอบสีหนึ่งใส่สีแดงนะคะงวดหน้าสีแดงนะงวดหน้าสีแดงนะคะงวดหน้าสีแดงนะอ่ะเดี๋ยววนใหม่หนึ่งรอบเนาะแล้วก็วนใหม่หนึ่งรอบเราจะไปที่ความเฮงความปังกันและวนใหม่หนึ่งรอบ กล่องสุ่ม299 บาทจะส่งฟรีโอนแค่299ลูกค้าจะรับกี่กล่องก็ได้กล่องสุ่มของที่เราจะใส่ก็จะมีเครื่องรางในร้านการันตีราคาไม่ต่ำกว่า299 บาท ตั้งแต่รู้จักปีนี้ได้เงินไปใช้หนี้ งวด12ว่าแค่รัฐบาลไม่รวมฮานอยแล้วนะคะเพราะสถาพารวยจริงๆและไม่เคยจะทานแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณเจนจิราเลิฟโฟกัสนะคะขอบคุณมากๆเลยเด้อนะคะโอ้โหกำลังใจแบบเนี้ยเราได้อ่านคอมเมนต์แบบนี้เรามีกำลังใจนะคะ อ่ะ หนึ่งขอวนก่อนนะกล่องสุ่ม299 บาทสุ่มเครื่องรางนะคะกล่องสุ่มนะคะจะใส่เงิน500 บาทไป200กล่องใส่เงิน500 บาทไป200กล่องใส่เงิน 1,000 บาทไป20กล่องใส่ทอง1 บาทไป1กล่องแต่รู้จักไม่เหมือนทุเลขบ่อยมากยินดีด้วยนะคะ แล้วก็